ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเอ่อเรื่องรองพื้นกับ บี บี หน้าที่ใช้นะคะ เพราะว่าตอนหลังเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ถามนะคะ ใน Instagram ว่าตอนนี้แคทตี้ยังใช้รองพื้นตัวนี้อยู่หรือเปล่า ตัวนั้นอยู่หรือเปล่าที่เคยรีวิว จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นเทรนด์แต่งหน้าแบบธรรมชาตินะคะ เน้นเผยผิว เน้นโชว์ผิวอะไรอย่างนี้นะคะ แคทตี้ก็จะไม่ใช้อะไรที่เป็นพวกแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งอัดแข็งเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ ดูเป็นหน้าที่เป็นโบโบนะคะ แล้วก็พวกคอนซีลเลอร์นี่ก็ไม่ใช้เลย เพราะว่ามันบางทีเวลาเราไปเน้นคอนซีลเลอร์เนี่ย มันกลับทำให้รอย ใต้ตาอะไรเงี้ยดูชัดกว่าเดิม แล้วก็เวลาเราใช้แป้งเนี่ยหน้ามันจะดูเป็นเห็นริ้วรอยชัดกว่าที่เราไม่ลงอะไรเป็นฝุ่นๆแห้งๆนะคะ ก็เวลาก่อนออกจากบ้านเนี่ยจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น baby kiss นะคะที่ใช้สีเบจก็ก็คือว่าหลังจากทาสกินแคร์ทั้งหมดเนี่ยก็ทาตัวนี้นะคะ ทั่วหน้าแล้วก็ไม่ต้องตามด้วยแป้งฝุ่นอะไรเลยนะคะ ก็ให้มันดูแบบเงาเงา glow glow อย่างนั้นเลย แล้วก็ ด้วย บี บี ที่เราลงเนี่ยมันเป็นแบบเนื้อ glow แล้วก็ไม่ใช่เนื้อ matte แห้งใช่ไหมคะ พวกที่ปัดแก้มที่ให้มาทาเนี่ย ฉะนั้นก็ต้องใช้เป็นแบบครีมนะคะ จะแบบใช้แบบครีมหรือแบบน้ำจะไม่ใช้เป็นแบบแห้ง ไม่งั้นมันจะดูเป็นคราบ ก็ใช้แบบครีมนะคะ แต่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 ที่จะทาเฉพาะตรงแอ่งนี้นะคะ จะดูเป็นแบบแก้มส้มๆธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้ไฮไลท์ของ Benefit ที่เป็นแบบน้ำนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างจะเป็นแบบน้ำน้ำครีมครีมหมดเลย แล้วก็ใช้อายแชโดว์เป็นเนื้อครีมนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ ดูธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าเอ่อแคตตี้ใกล้ๆดีกว่านะคะว่ามันโอเคมากเลย นี่ ไม่ดูเป็นแบบโบ๊ะเลย ถ้าแบบว่าไม่ติดขนตาไม่ทาตานี่ก็คืออารมณ์เหมือนแบบหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ก็ถ้าระหว่างวันจะเติมก็ให้ใช้เอ่อพวก cushion นะคะ ที่เป็นแบบ ไม่ใช่แป้งพับแบบแข็งๆเติมมาต้องใช้ cushion เติม เพราะว่าอันนี้มันจะเติมระหว่างวันยากหน่อย เพราะมันต้องเป็นแบบบีบใช่ไหมแต่ cushion คือแบบมีพับแล้วก็กดๆได้นะคะ เดี๋ยวทาง Baby Kiss ก็ทำ cushion ออกมาเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะใช้ตัวทดลองไปด้วยแล้วก็หรือไม่ก็ของ Laneige ก็ได้นะคะ อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน แนะนำเท่านี้แหละไปละ